สินค้าและผลิตภัณฑ์ OTOP ไทยไม่เพียงเป็นธุรกิจที่ทำรายได้ให้ครอบครัวและชุมชนเท่านั้น แต่ยังเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้จำนวนมากให้กับประเทศไทยอีกด้วย โดยพบว่าแต่ละปีมียอดจำหน่ายรวมของทุกกลุ่มผลิตภัณฑ์ OTOP สูงถึงปีละประมาณ แปดหมื่น ล้านบาท โดยยอดที่เติบโตต่อเนื่องมาตั้งแต่ภาคประชาชนไปจนถึงภาคส่งออกระดับประเทศนี้เอง ทำให้ภาครัฐและเอกชนช่วยกันเร่งส่งเสริมเพื่อให้ OTOP ไทยเป็นสินค้าคุณภาพตรงตามความต้องการของทุกตลาดมากขึ้น สบร หรือสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชน เป็นหน่วยงานหนึ่งที่เข้ามามีบทบาท เข้ามาศึกษาวิจัยแนวโน้มความต้องการผลิตภัณฑ์ OTOP ของตลาดทั้งในและต่างประเทศ ก่อนจะพบว่ามี สาม กลุ่มสินค้ากำลังเป็นที่ต้องการของตลาดโลกมาก นั่นคือกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปและเครื่องดื่ม กลุ่มของใช้ของตกแต่งของที่ระลึก และกลุ่มผ้าเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับ ทั้งนี้เพราะสินค้า OTOP ในแต่ละกลุ่มนั้น ต่างก็เป็นที่ต้องการในตลาดที่ค่อนข้างสูง อย่างกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปและเครื่องดื่มนั้น ประเทศที่ต้องการได้แก่เยอรมนีและสหรัฐอเมริกา ซึ่งช่วงที่ผ่านมาสินค้า OTOP ในกลุ่มนี้มียอดขายในเยอรมนีสูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านเหรียญยูโร และในสหรัฐโดยตัวเลข เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งตัวเลขยังไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ แต่ยังมีแนวโน้มการเติบโตเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ในเยอรมนี และร้อยละ สองจุดหนึ่งแปด ในสหรัฐอเมริกา ภายในระยะเวลา ห้า ปีสำหรับประเภทผลิตภัณฑ์ที่สองประเทศนี้ต้องการมากที่สุด ได้แก่ผลิตภัณฑ์ประเภทขนมขบเคี้ยวเพื่อสุขภาพ เช่น ข้าวอินทรีย์แปรรูป ผักอบกรอบแต่งกลิ่นเฉพาะ และผลไม้แปรรูป ผลิตภัณฑ์เครื่องปรุงรสแบบไทย เช่นซอสพริก ซอสปรุงรส และน้ำจิ้มไก่ และผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสุขภาพ เช่นน้ำผลไม้เข้มข้น ชาสมุนไพร ชาผลไม้ เครื่องดื่มชงสำเร็จรูป ส่วนกลุ่มของใช้ของตกแต่งและของที่ระลึก ประเทศที่ต้องการสูงสุดได้แก่ ญี่ปุ่น โดยมียอดขายในช่วงที่ผ่านมาสูงถึง เก้าพันหกสิบหก ล้านเยน และมีแนวโน้มการเติบโตเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ ศูนย์จุดหกแปด ในระยะเวลา ห้า ปี เช่นเดียวกับกลุ่มผ้าเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับ ที่พบว่าประเทศที่มีความต้องการมากสุดอยู่ที่สิงคโปร์ มียอดขายในช่วงที่ผ่านมาสูงถึง แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านเหรียญสิงคโปร์ และมีแนวโน้มการเติบโตเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ สองจุดสองแปด ในระยะเวลา ห้า ปี จากข้อมูลความต้องการและแนวคิดขยายตลาดไปยังประเทศอื่น ทำให้สบรและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมองตรงกันว่า OTOP ไทยควรปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัยสะดุดตา มีขนาดและปริมาณที่สอดคล้องกับวิธีการดำเนินชีวิตของคนยุคใหม่ ที่มักจะมีขนาดครอบครัวที่เล็กลง ขณะที่รูปแบบของผลิตภัณฑ์อย่างเน้นที่ความประณีต และต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ด้วยการนำวัฒนธรรมไทยเข้าไปสร้างจุดเด่น เนื่องจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ยังเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดให้สินค้าไทยต้องตาต้องใจชาวต่างชาติอย่างมิรู้ลืม